ค่ะวันนี้ก็จะพาน้องมุกไปอยู่ป่านะคะ เดี๋ยวไปกับพ่อควานเลยนะคะ
ครับผมนี่ครับผมไป ไปเลยเฮ้ย เอ้ยจับจับ มันก็เนี่ยฮะโผล่อยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้จะพาไปแล้วนะครับผมพาน้องมุกไปแล้ว กลัวฮะ ไอ้ พาไปแล้วนะครับผมอ่าต้องขอโทษขออภัยนะครับผมลมแรงนะครับผม ลมเย็นนะครับผมลมแรงมากเลยนะครับผม ครับผมควานตัวน้อยขี่น้องมุกนะครับผม ทางแรก สวัสดีนะครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม พาน้องมุกไปอยู่ป่านะครับผมนี่ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมลมแรงนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลมก็จะแรงนะครับนิดนึงนะครับ
แต่ร้อน
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย
แต่มันร้อนหนึ่งนะ
ร้อนเลย ร้อนใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงก็จะถึง วัดป่า ก็จะถึงวัดป่าแล้ว
ถึงเหรอไปวัดป่าจะเข้าโรงเรียนดีต่อไปตรงโรงเรียนดีกว่าไหม
ไม่เอา
ไปตรงโรงเรียนตรงนี้นี่ไปกินต้นไผ่โรงเรียน
ไม่เอา ไม่เอา
ครับผม
หนูไม่พาไปกินต้นไผ่อยู่ที่โรงเรียนหรอก
พาไปกินต้นไผ่ที่โรงเรียนนี่
ไม่เอา
อีแม่บนโรงเรียนแม่ก็กระนามุดเลยนับเปิ้ตัวเลย
ไม่จะ
เออ กันไปนับเปิ้นี่จีซัดดบนนี่นี่บนเต้านี่ บนแค่แล้วก็ส่องดูไม่ขวัญนะโอ้เห็น เป็นรถยาครับผมรถขึ้นยาไปแล้วครับซิ่งเลยนะครับเดินวิ่งตามเลยนะครับ วิ่ง
เอ้ย
วิ่งตามแล้วนะครับผม
เอ้ย เอ้ย ดีใจ
วิ่งตามรถยาแล้ว
ดีใจอยากกินหญ้า
ดีใจอยากกินหญ้า
วิ่งตามวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์เลย
วิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์เลยไม่หมก นี่ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ
ตรงตรงรถไถตรงนี้หนูจะเป็นคนมาเล่นอยู่ตรงรถไถนะ
จะมาเล่นทำไม
แต่มันเก่าๆอะแต่มันขับไม่ได้ยางแบนอา อาปู่บอกว่ารถไถของปู่เป็นอะไร
รถไทยกงปูไปอะไรรถไทยปู
มันไม่มีที่หมุนแล้วที่หมุนหาย
สองสาวครับสองสาวกับหนึ่งหนุ่มนะครับผม
ยางมันต้อง
อาการช้างป่วยครับผม
ใช่นะครับ
ประตูทูนะ ตองเออจิ้วเดียวเลย
ช้างงายาวคือว่า
จิ้วเดียวแล้วก็คอยลบรอยแย่โทรศัพท์เด้อ สวัสดีนะครับนะครับผม ตาอวย ได้นางช้างสนุกเลยเยอะใหญ่เลย เจ้าหนุ่ม อ่าหนุ่มน้อยครับผม สวัสดีครับคุณตาอวยนะครับผมนี่ได้ขี่ช้างก็พูดใหญ่เลยครับผม มีตะโคเขาด้วยนะครับตะโคเขาด้วยนะครับ ตะโคเขา ขึ้นช้างมาถือตะโคมาด้วยเลยเขานี่สวัสดีครับตาอวยก่อนแล้ว
แต่ช้างมกดีใจว่าอยากกินหญ้า
เออในมกในมกดีใจได้กินยาแล้ว
วิ่งตามรถคันนั้นไปเลย
ครับโอ้ยนี่ครับผมสวัสดีครับสนุกใหญ่เลยครับผม
แต่ตรงนี้ว่าจะเป็นว่าคนมาตัดแล้วนะแต่
โอ้เขามาตัดหญ้าให้ช้างเขาแล้วเนาะ
มาตัดหญ้าช้างเออช้างตัวเมีย ตัวผู้ก็ได้นะ
ครับ
ช้างของจะเป็นแบบว่าช้างตัวเมีย
แวะครับผมแวะตลอดเลยแวะแล้วนะครับ แวะกินอ่า เครือริมทางนะครับผม
ว่าพา
กว่าจะถึงที่ภูก็ มีแวะครับผม
จะพามุกเข้าไปโรงเรียนนั่นไหมหมุนไปปล่อยเลยตรงนู้นเลย
ปล่อยไล่โรงเรียนก็ปิดเขาไปเปิดประตู
เอ้า
เข้าไปไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็พามาเดี๋ยวก็พามามุกเยอะเดี๋ยวก็พาให้มามุกกระโดดไปตรงนี้ก็ไปถึงป่าเลย
ชื่ออะไรยายจำชื่อไม่ได้ ชื่อหนูหนูชื่ออะไร
ชื่อว่า ตี
ชื่อตีตี
เอ้ย
ชื่อตีตีครับหรือน้องก้าวเขาเรียกแต่น้องก้าว ชื่อน้องก้าวแต่เขาเรียกว่าตีตี
อ้าว แต่วันนั้นหนูไม่อยู่นะหนูหนูไปหาพี่ดิโอ
โอ้
หนูเอารถไปให้พี่ดิโอ
ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ยเลยเฮ้ย
แต่วันนั้นหนูไม่อยู่นะหนูเอาช้างหนูเอา
คุณยายจำชื่อหนูไม่ได้แล้วคุณยายดิ
เอาหนู
วันนั้นยังไปหาเยอะวันนั้นยังไปหาคุณยายเลยคุณยายให้ขนมห่อใหญ่ด้วย
โอ้ยใหญ่ทั่วใจ โอ้ใหญ่มากแต่คุณยายจำไม่ได้ว่าหนูไปไหนมาหนูไปหาพี่ดิโอ
อืม
หนูเอารถไปคืนพี่ดิโอเขา
ดูน้องมุกทานนะครับผมทานอ่า เกลือกว่าจะถึงป่านี่ก็
ถึงลง
ร้อนนะครับผม แวะนะครับผมแวะตลอดทางเลยนะครับผม
จะขอจะขอช้างของหนูไม่ได้ ไว้ขี่ช้างของไว้ขี่ลูกของแม่มุกอยู่คอหนูอ่ะ
อืมเมื่อกี้ลูกแม่มุกนะ
ขี่ลูกตอนที่แม่มุกยังไม่คลอดลูก
อ๋อพูดเก่งแท้ว่ะ
แม่คือ มี
แวะตลอดทางนะครับผมน้องแวะตลอดทางเลยนะครับผม
มีมีเขาเขาช่างกระท่อมเหมือนบ้านเขาช่างกระท่อมบ้านเขาสร้างกระท่อมเหมือนกันเลยบ้านเราก็ซ่อมบ้านของหนูก็ซ่อม หลังสีได้ทันขนาดแต่ หลังสีปิวแล้ว
สังสีปิวแล้วลมแรงเอาสังสีปิวเลย
โรงแรม ต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
นี่ลงช้างนะครับผม ช้างเขาอยู่มีลมนะครับผม
แต่ช้างนะ
ช้างเราอะอยู่ป่าครับใส่ป่าก็
แต่ แต่บ้านเราจะทำหลังสีมันคน
ไปครับผมไปแล้วเด็กพูดมากครับผมเด็กวันนี้พูดมากเลยนี่
โจ
เด็กอ้วนนี่
พ่อครับ
ครับ
อันนี้ว่าทำไม
ไว้ขึ้นช้างลงช้างไง เด็กอ้วนพูดมากครับผม
หนูชอบเอานั่นไป นะ
เด็กอ้วนเลยเด็กอ้วนเด็กอ้วนขี่ช้างพูดมากเลยเด็กอ้วน
หนูอยากเอานั่นน่ะ
เอาไปไหน
เอาไปวางไว้ตรงบ้านแล้วก็ขาวาง
เด็กอ้วนครับดูเด็กอ้วนขี่ช้างครับผม ดูเด็กอ้วนนะครับ กว่าจะถึงที่ผูกนะครับผม แวะตลอดทางเลยนะครับโอ้แวะอีกแล้ว ผ่านช้างเอาช้างมาอยู่นะครับผมแวะตลอดทางเลยนะครับผม ดูช้างพาเข้าป่าแล้วนะครับผม
อะ น้ำท่วมเต็มถนนเลย น้ำท่วมเต็มป่าเลย ตรงนี้ ดูน้ำท่วม
อืมน้ำท่วมฝนตกแรงน้ำท่วมแล้วลูก
ครับ
ตัวเลยตัว
น้ำท่วม
ตัวเลย
น้ำท่วมเต็มป่าเลย
ตัวก่อนตัวก่อน
นะครับ พ่อครับ
เออ ไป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 
น้ำท่วม น้ำท่วมเต็มป่าเลย
ไป นะครับผมไปแล้วนะครับผมไปจะไปถึงนะครับผม
จะ พามามุด
น้องมุกเดินช้าซะครับผม
น้ำท่วมมาอีกแล้วอ้า
น้ำท่วมมาแล้วนะครับผม นี่ครับผม ดูบรรยากาศทุ่งนาครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสั่นสักหน่อยนะครับผมสั่นนะครับผม นี่แหวะอีกแล้ว
แวะทุกวันเลย
แหวะทุกทีเลย
มึงไม่ได้เดืองเลย
แม่มุกชอบกินแม่มุกกินก่อนแม่มุกหิว
ดู
แม่มุกหิว
อ้าว
ไปเฮ้ย
รถมอ
จับดีๆหนูหนูจับดีๆนะ
รถมอไซค์หาย
หนูจับดีๆนะให้หนูจับดีๆนะระวังตกนะ
มอ
เนี่ย อาจจะดับไปก็
อ๋อนึกออกแล้ว ป้ายจ้อง
สวัสดีนะครับ
ป้ายคืออะไร
อืมครับผม
ป้ายบอกว่าต้องมีผู้ใหญ่ดูแลก่อนเดินถนนใช่ไหมพ่อ
ครับผม
โอ้ยน้ำท่วมป่า จะพามาไปอยู่ป่าไหนเนี่ย พ่อน้ำท่วมบ้านจะอยู่จะพามาไปอยู่ที่ไหนอ่ะน้ำท่วมเต็มเลย
น้ำท่วมที่ไหนน้ำท่วมตรงนี้เองทางโน้นไม่ท่วมหรอก
ทำไมพ่อ ท่วมนิดเดียวเอง
ท่วมนิดเดียวเองครับ
เล่นได้ไหมเนี่ย
เล่นไม่ได้หรอก ขอโทษขออภัยด้วยนะครับลมแรงสักหน่อยนะครับผม นี่ครับ ดูบรรยากาศเดินเข้าป่าเดินไปป่านะครับผม
รถแวะเข้าป่านี่เลยครับ แม่หนูเข้าไปอยู่เองว่าแม่หนูเที่ยวเข้าไปซอยนี้แล้ว
แม่หนูไม่ได้ไปซอยนี้
จริง
ครับผมสวัสดีนะครับมาดู ไปนะครับผมน้องเดินนะครับผม พาน้องมุกเดินไปป่านะครับผม ป่าไผ่ครับผม
ป้ายบอกว่าหาซื้อรถไถซื้อมอไซค์หรือซื้อรถพีอาร์
สวัสดีนะครับสวัสดีคนดูหนึ่งท่านนะครับผม
มาตัดต้นไผ่ได้ไหม
แต่โคจะจืดน้ำลายจะวนกันเลย
ครับ
กันเราก็บม
พ่อ
ฮะ
ดูอ้าวบ้าน หนูอยากกินนั่นแหละพ่อ
กันอะไร
ไม่ใช่ อยากกินสีดำดำ
ไม่ออกงาเอ้ยงา สวัสดีครับมาพาน้องมุกนะครับผมมาดู ดูนะครับผม เดินไปอยู่ป่านะครับผม ระยะทางก็ เจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับผมเจ็ดร้อยแปดเจ็ดร้อย แปดร้อยเมตรนี่แหละครับผมมาระหว่างทางมานะครับผม ใช้เวลาผม อันนี้ก็สิบสองนาทีแล้วนะครับผม ใช้เวลาสิบสองนาทีนะครับผมในการเดินมานะครับผม อันนี้ก็จะถึงแล้วนะครับผมก็จะถึงแล้วนะครับ ก็จะถึงเวลา ถึงที่ ปลูกของน้องมุกแล้วนะครับผมเข้าป่าแล้วนะครับผม เข้าป่าลมลื่นเลยนะครับ ลมเย็นเออเราที่รับอุตุไปที่รับอุตุ นะครับผมรถยาเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะไปข้างในข้างในหรือจะเอาข้างนอก จะไปที่เดิมนะครับผมไปที่เดิมเลยนะครับ หาเล็มเอา ยอดไผ่นะครับผมหากินเล็มยอดไผ่นะครับ นี่นะครับผม นั่งลง นั่งลง นั่งลงดิ จับลง นั่งลง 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 สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ครับผม อืม อืม
ไม่ถึงเขาไม่เอาของให้หนูอ่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ไปเดินไปรออยู่นั่นไปลูกไป ก็วันนี้ก็พาน้องมุกออกมา อยู่ป่านะคะ มานอนอยู่ป่านะคะ ตอนกลางวันนะคะ
แต่ตอนมืดแม่มาเอาไหม
เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็มาเอานะคะ เดี๋ยวพาน้องกลับบ้านเนาะตอนบ่ายๆเนาะ
ใช่ตอนมืดมืด
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้พาน้องมาอยู่ป่าอีกแล้วนะคะ มาอยู่ทุกวันนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่มีที่อยู่นะคะ ไม่มีร่มอยู่นะคะ บ้านยังไม่เสร็จนะพ่อคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอให้ช่างทำเสร็จ
ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอให้ช่าง
เมตตาป้อนผลไม้ให้กับน้องช้างได้นะคะออเดอร์นะคะอาหารให้กับน้องได้นะคะ
ต้องให้มุกทำ
ฝากทุกท่านด้วยจ้าฝากคุณพ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยทักทายก็ได้จ้า แวะออเดอร์อาหารให้กับน้องนะคะ ได้ไว้เป็นคะแนนนะคะสร้างบ้านให้กับน้องได้อยู่นะพ่อคุณแม่ค่ะ จะได้นอนกลางวันนะคะเมื่อกี้ง่วงนะ เมื่อกี้อยากนอนนะคะยืนหลับตานะ
ผมก็อยากง่วงเหมือนกันแม่ปลุกแม่แม่แม่บอกว่าให้ลงมาแปรงฟันหนูก็นอนอยู่พอดีอ่ะ
โอ้ขึ้นไปนอนต่อที่ลูก ไปนอนต่อนะ
หนูนอนต่อขึ้นมาแล้ว
ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะคะ
ตาหนู เดี๋ยวรอให้แม่วง
แบบเมตตาน้องได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องให้แดด หายก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเดี๋ยวรอแม่มุกเล่นดินเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำเลย อยู่ที่ป่าไกลๆนู่นดูลูกเสือ ตอนที่ตอนที่พี่เมื่อไหร่พาคุณครูไปดูป่าลูกเสือน่ะ
ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มาถึงป่าแล้ว
ถึงป่าแล้วให้น้องพักผ่อนก่อนนะคะพ่อคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากทุกท่านด้วยนะคะเมตตาออเดอร์อาหารให้กับน้องได้นะคะพ่อคุณแม่ค่ะสวัสดีจ้า